ตอนที่ 26 ฆ่าคนไปมากขนาดนั้น แต่ไม่มีกลิ่นคาวเลือดเลย จัดการได้สะอาดหมดจดมากเลยเหรอ ฆ่าคนผมเปล่า เฮ้อ คิดว่าฉันมองไม่ออกขนาดนั้นเลย เนี่ยผมไม่ได้ฆ่าคน ผมเสกพวกเขาขึ้นมาเอง หืม บอส ตื่นแล้วเหรอ ไปยืนรอตรงนั้น มหาศึกเทพปีศาจจะเริ่มขึ้นแล้ว ท่าทางแบบนั้น ทำไมเหมือนกับว่าบอสจิ๋วกำลังรังแกเด็กอยู่เลยล่ะ เด็กที่เป็นมนุษย์อ้อนพ่อแม่ได้ ผมก็อยากอ้อนบ้างเลยได้แต่ต้องสร้างขึ้นมาจากกระดูก ผมผิดอะไร ทำไมต้องพูดว่าผมฆ่าคนด้วย ฮะ นายเป็นคนเปลี่ยนคนพวกนั้น แล้วแม่จริงๆของนายล่ะ แม่ของผมเป็นปีศาจกระดูกขาว ตอนนั้นหลังจากที่ถูกง่อคงปราบ เธอก็ตัดสินใจที่จะฝึกตน เดี๋ยวนะ เกี่ยวอะไรกับการฝึกตนด้วย กลับมานะ นี่ไม่ใช่ลูกของข้า เอามาแขวนไว้บนร่างกายข้าทำไม การฟื้นคืนครั้งแรก คือต้องตัดความรู้สึกและความสัมพันธ์ทั้งหมดออกไป ตอนนั้นผมเพิ่งจะอายุได้2 ขวบ เธอก็ทิ้งผมไว้กับผู้ต้นไม้ และขี่แม่หนีไป โหดร้ายเกินไปแล้ว ต้องตัดขาดความรักความสัมพันธ์ เทพเซียนก็เป็นแบบนี้กันหมดอยู่แล้ว รับความโดดเดี่ยวเป็นหมื่นพันปีไม่ได้ก็อย่าหวังจะเป็นเซียน ไม่น่าล่ะมีคนในโลกมนุษย์ที่ไม่สำคัญมาหามากมายแต่พ่อแม่คุณกลับไม่แม้แต่จะมาปลอบขวัญเลย โอ้ไม่ต้องเศร้านะครับ นายทำอะไร ผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้ว่าทำไมมือผมถึงได้ เฮ้อ ลินหลง มานี่หน่อย ฮ่าฮ่า จะไปสงสารเห็นใจบอสจิ๋วได้ยังไงกัน เห็นชัดอยู่ว่าเขาเป็นเทพเซียนที่แข็งแกร่งกว่าฉันตั้งเยอะ ที่แท้นายคือปีศาจกระดูกขาวตัวน้อยนี่เอง นายก็ไม่ได้ทำเรื่องเลวร้ายอะไร ทำไมต้องหนีด้วยล่ะ แถมยังทำให้ฉันมึนงงอีก นายไม่บอกแล้วใครจะรู้ว่าพวกเขาเป็นภาพลวง ใครใช้ให้มนุษย์น่ารำคาญแบบนั้นล่ะ แป๊บแป๊บก็ทำสำมะโนครัวประชาชน ถึงผมจะแปลงเป็นได้ แต่ก็ไม่รู้วิธีทำบัตรประจำตัวประชาชน เลยต้องใช้มนต์คาถาและแอบหนีไป ผอ.หลิน ฉันรู้เรื่องจากบอสจิ๋วแล้ว จากนี้ไปนายก็จะอยู่ที่นี่ นายก็อยู่ที่นี่สิ จะเปลี่ยนครอบครัวไปเรื่อยๆก็ได้ ไม่มีใครตรวจสอบนายหรอก ขอบคุณครับผอ.หลิน งั้นก็ปิดมิติได้แล้วสินะ ปิดไม่ได้ มีสถานการณ์ใหม่เกิดขึ้น คราวนี้ร้ายแรงกว่ามากจริงๆ NDA ก็ส่งคนมาแล้วด้วย อะไรนะครับ DNA สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ แผนที่รับผิดชอบ การสืบสวนข้อมูลทั้งหมดทั้งสามโลก ตัวตนของฉันคือนักข่าวออนไลน์ อย่าพลั้งพูดอะไรออกไปมาล่ะ อย่าพลั้งพูดอะไรออกมาล่ะ ปลาหญิง ปลาหญิงก็ปลอมตัวมาเหมือนกันเหรอ ตอนที่ 27 พวกนายไปหาบอสจิ๋วก่อนเถอะ ฉันจะพาเขาไปหาหยานเจียน ไปกันเถอะ พี่ชาย ผมชอบพี่ชาย จูงมือพี่ชายเดินไปได้ไหม ได้อยู่แล้ว <laughs> ครั้งแรกที่ใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่ของรัฐขนาดนี้ประหม่าจริง อะไรกันเนี่ย ระวัง ระวังครับหัวหน้า หัวหน้า ฮ่าฮ่าฮ่าได้ยินผิดแล้ว ที่จริงนายมาหาใคร มาได้ไงเนี่ย ก็แน่นอนว่ามาเพื่อต้อนรับประธานปาที่รักของผมไง ประธานปา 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 ขอบจะใครบอกให้นายมากันฮะ ไม่ต้องให้ใครบอกหรอก ผมได้กลิ่น ประธานปา ประธานปา คุณดูคลิปวิดีโอรายการที่ผมส่งให้คราวก่อนหรือยังครับ คราวนี้มาเซ็นสัญญากับผมเหรอ ฉันมีงาน มาสัมภาษณ์น่ะ ผมก็สัมภาษณ์ได้นะ ผมช่วยคุณได้นะครับ เฮ้อ ข่าวนี้ถ้ามีข้อมูลอะไรหลุด ก็ไม่เกี่ยวกับฉันแล้วนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันยังดีนะที่ไม่ได้มีอะไรรั่วไหล รั่วไหลค่ะ เขตของเรามีระเบิดนิวเคลียร์เหรอครับ เปล่า รถบรรทุกพลิกคว่ำเพราะการบรรทุกสินค้าเกินพิกัด นี่อุบัติเหตุทางรถยนต์ไม่จำเป็นต้องใช้ศัพท์ทางเคมีก็ได้หรือเปล่าครับ ก็ได้หรือเปล่าครับ ก็เพราะสิ่งของในรถคันนั้นร้ายแรงกว่าระเบิดนิวเคลียร์ไงล่ะ ว้าว ข่าวใหญ่เลยนะครับ ผมขอไลน์ได้ไหม ต้องดังแน่เลย เอ๊ะ ไม่ได้ มือถือเครื่องโปรดของฉัน และรถคนนั้นบรรทุกสินค้าอะไรเหรอครับ ยาอายุวัฒนะ ผมขอด้วยโหลนึง มนุษย์ห้ามเข้า นี่พวกนาย เฮ้ย ขี้โกงเกินไปแล้ว มาเจอใครบางคนกับฉันก่อน พอได้เจอแล้วนายอยากได้ก็เอาไปเลย จริงเหรอ ตอนที่ 28 มาแล้วเหรอ ทั้งคนทั้งของอยู่ในออฟฟิศของนายหมดแล้ว ออฟฟิศ ยานเสริมจือ ชื่อคุ้นมากเลย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันยาบำรุงสุขภาพที่แม่ซื้อในร้านค้าออนไลน์ไม่ใช่เหรอ บันทึกการสัมภาษณ์วันที่ 10 พฤษภาคม พบร้านผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพที่ไม่ได้มาตรฐานในชุมชนที่อยู่อาศัยเขตซือโจว เจ้าของและสินค้าที่ถูกขโมยมาถูกจับอยู่ที่สำนักงานบริหารทรัพย์สิน อะไรนะ นี่คือยาปลอม ต้องรีบบอกแม่แล้วว่าห้ามกิน ก็แค่ไม่ได้มาตรฐานไม่ใช่ยาปลอมสักหน่อย เขาคือเผิงจู้ เจ้าของร้านในแพลตฟอร์มออนไลน์ร้านนั้น เผิงจู ชื่อนี้เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะ ตระกูลเผิงจู เจ้าแห่งงานเฉลิมฉลองที่ล่มสลายเพราะตัวเอง เจ้าแห่งงานเฉลิมฉลองที่ถึงจุดต่ำ สุดจนถึงตอนนี้ นึกออกแล้ว มนุษย์ที่อายุมากกว่า800 ปี ที่ในหนังสือ เรียนวิชาประวัติศาสตร์ 4125 4,125 ปี แล้วก็นะ ฉันเป็นมนุษย์ไม่ใช่อมตะ สักหน่อย สิ่งมีชีวิตเป็นอมตะสินะ อย่ามาพูดเรื่องอมตะกับฉันนะ เป็นเรื่องดีจะตาย ถึงคนอื่นอยากได้ก็ไม่ได้มาง่ายๆนะ นายอยากได้เหรอ ฮึ ลองดมเจ้านี่สิ รับรองว่าเป็นอมตะแน่ ระวังหน่อย ห้ามแตะ ต้องกลิ่นของมัน ไม่เป็นไรครับ เป็นยาปลอมไม่ใช่เหรอ เป็นของจริง ในนี้มียาเสริมจื่อ เซียนเจียนซุย และยาระงับกลิ่น สูตรเข้มข้น ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้อายุยืน งั้นของพวกนี้คืออะไรล่ะครับ ปริมาณ น้ำที่มากกว่าหลายร้อยเท่า มีผลแค่ช่วยบำรุงร่างกายธรรมดาเท่านั้นแหละ ทำไมไม่ขาย ยาอายุวัฒนะไปตรงๆเลยล่ะ ได้เงินมากกว่านี่นา เฮ้อ ถ้า ไม่ใช่เพราะสำนักงานความมั่นคงส่งคนมาเตือนก็คงจบเห่แล้วล่ะ เทพเซียนนี่ขี้โกงจริง ตัวเองตายไม่ได้อยู่แล้วก็ไม่ยอมให้คนอื่นมีชีวิตอยู่ นายคิดว่าอมตะเป็นเรื่องดีเหรอ ใช้ชีวิตอยู่อย่างไม่มีความหมายอะไรมา4,000 กว่าปี ในชีวิตอยู่ต่อ ใช้ชีวิตอยู่ต่อก็ไม่ได้ ตายก็ไม่ได้ นายก็ลองถามเทพเซียนพวกนี้ดูสิ หลายหมื่นปีแบบนี้ มีพวกเขาคนไหนไม่เคยอยากตายบ้าง เอ๊ะ บอสจิ๋วก็ เคยอยากตายเหรอ ชะตากรรมของเทพเซียนขึ้นอยู่กับพระเจ้า ไม่ใช่ว่าอยากตายก็ตายได้นะ ตอนที่ 29 บอสจิว อย่าได้คิดกระโดดตึกนะครับ พูดบ้าอะไรของนายเนี่ย ผมลืมไปเลยว่านี่คือชั้นหนึ่ง โชคร้ายจริงๆ คราวหน้าจะไม่ใช้บริการส่งของเทพสายฟ้าแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเขาบรรทุกเกินน้ำหนักจนรถพลิกคว่ำฉันก็ไม่ถูกตรวจสอบหรอก ยังคิดว่าจะมีคราวหน้าอีกเหรอ แล้วยังไง ฆ่าฉันให้ตายเลยสิ ฉันจะได้สมปรารถนาสักที มีโทษที่ทรมานมากกว่าความตายอยู่เหมือนกันนะ ชิ คิดว่าทำให้ฉันกลัวได้เหรอ ทำไมต้องทุ่มสุดตัวขนาดนี้ด้วย ยังไงนายก็ไม่ตายอยู่แล้ว ไม่ได้จำเป็นต้องหาเงินเลี้ยงชีพเหมือนพวกเราสักหน่อย ฉันตายไม่ได้แต่ฉันก็หิวเป็นนะ หิวก็หิว แต่ตายก็ไม่ได้ ไม่ได้กินอะไรมันก็ทรมานนะ อะไรนะ ตายไม่ได้แล้วยังต้องหาเงินเลี้ยงปากท้องอีก แบบนี้ก็ต้องทำงานไปตลอดชีวิตนะสิ เป็นอมตะน่ากลัวมากจริงๆ มีแนวโน้มอยากฆ่าตัวตายแถมยังเกลียดเสียไม่ได้อีก ฉันอยู่ให้ไกลยาอายุวัฒนะพวกนี้หน่อยดีกว่า จริงสิครับบอสจิว แย่ละบอสจิวกระโดดลงไปแล้ว อะไรเนี่ย หลิงกิงเปลี่ยนมือถือใหม่แล้ว ก็ยังโดนบอสจิวจับได้อีก ลบสิ่งที่เขาแอบถ่ายออกไปให้หมด บอสจิวไม่เป็นไรใช่ไหมครับ อ่าฮะ อ๋อ ที่แท้ก็เจอคนแอบถ่ายภาพนี่เอง ผมก็ตกใจนึกว่าบอสจิวจะกระโดดตึกซะอีก ห้ามลบรูปเซลฟี่ของฉันนะ ทำไมต้องพุ่งเข้ามาหาฉันด้วย ฉันไม่ได้จะลบรูปเซลฟี่ของนาย พอนายพุ่งเข้ามาก็กดผิดจนลบทั้งหมดเลย ปายิน ดูแลคนของนายด้วย น่ารำคาญจริง เอาไปซะ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของนายลงไป ข้อมูลทั้งหมดจะถูกกู้กลับคืนมา แน่นอนว่าจะต้องลบรูปและคลิปที่แอบถ่ายไปให้หมดนะ ประธานปา ของวิเศษอะไรทำไมเจ๋งขนาดนี้ อะไรที่ไม่ควรถามก็อย่าถาม อึบ เกือบหลุดพูดความลับของโลกสวรรค์อีกแล้ว ผมจะกลับไปรายงานพวกคุมจัดการเขาต่อด้วยล่ะ เข้าใจแล้ว เก็บกดที่นี่ให้เรียบร้อยซะ ได้ครับบอสจิว หืม นี่มันยาขวดที่เข้มข้นที่สุดไม่ใช่หรอ เหยียบโดนสารของยาแล้ว จะกลายเป็นอมตะหรือเปล่าเนี่ย นี่ฉันต้องทำงานไปตลอดชีวิตไม่มีวันเกษียณเลยเหรอ บอสจิวช่วยผมด้วย ตอนที่30บอสจิวช่วยด้วยครับ ตะโกนเรียกฉันทำไม ผมโดนกลิ่นของยาแล้ว ผมกลายเป็นอมตะแล้ว อ๋อเหรอ หมายความว่ายังไงครับ เห็นชัดอยู่ว่าก่อนหน้านี้พูดว่าแตะต้องกลิ่นของยาไม่ได้สีหน้าท่าทางที่ไม่แคร์ในตอนนี้มันหมายความว่ายังไงล่ะเนี่ย ไม่ต้องเครียดไปหรอก ในเมื่อเกิดเรื่องแล้วก็ต้องกล้าเผชิญหน้าสิ กลับไปพักผ่อนเถอะ เรื่องอื่นเราจัดการให้เอง ไม่ว่าจะเป็นอมตะหรือเปล่า ตอนนี้นายก็ตายไม่ได้หรอก กลับไปรอก่อนเถอะ ก็จริง เห็นอยู่ว่าบอกฉันว่าการเป็นอมตะมันน่ากลัวมาก ตอนนี้ดูท่าทางไม่แคร์เลยสักนิด หรือว่าจะมีชีวิต หรือว่าจะมีวิธีแก้จริงๆ เฮ้อ นายเชื่อจริงเหรอ หมายความว่าไง นายก็ไม่คิดดูเลยนะ ถ้ามีวิธีจริงๆ ฉันจะสภาพเป็นงี้เหรอ จริงด้วย ถ้ามีวิธีจริงก็คงหลุดพ้นไปนานแล้วสิ ถ้าไม่ได้นะ ฉันต้องกลับไปถามให้รู้เรื่อง ก็แค่เรื่องเล็กน่า มองโลกในแง่ดีหน่อยสิ น่ารำคาญ ไม่ว่าจะพูดยังไงเขาก็เป็นคนที่สำคัญที่สุดของนายนะ ค่ะ คนที่สำคัญที่สุด พูดถึงฉันเหรอ เป็นไปไม่ได้ รู้แล้ว ฉันจะคิดดูนะว่าเรื่องอมตะจะทำยังไงดี พูดถึงฉัน ไม่จริงน่า ในชาติก่อนฉันกับบอสจิวไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน ไม่สิ ไม่รู้จักกันด้วยเลยด้วย ทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นคนที่สำคัญที่สุดไปล่ะ จริงสิ ก่อนหน้านี้ เลยเจินจื้อก็ ดูเหมือนว่าข่าวลือที่เขาลือกันว่า จะเป็นเรื่องจริงนะ ข่าวลืออะไร เฮ้อเฮ้อ นายไม่รู้สึกแปลกๆหรอ นายไร้ประโยชน์ซะขนาดนี้ แล้วยังเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา ไม่นึกเลยว่าจะไม่ถูกไล่ออก บอสจิวหนุนหลังนายอยู่ทุกที่ทุกเวลาไง เพราะฉันติดเงินเขาน่ะ หรือว่าบอสจิวคิดอะไรกับฉัน ไม่หรอกน่า ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ ผมแค่อยากรู้ว่าจะจัดการกับ ผึ้ง จู่ยังไงนะครับ ผึ้งจู่ยังไงนะครับ พาเขากลับห้องเช่าสร้างบาเรีย และขังเขาเอาไว้3 เดือน แค่นี้เหรอครับ แค่คนน่าสงสารคนนึง บอสจิ๋วกำลังหว่านเสน่ห์ใส่ฉันเหรอ แม่เจ้า นี่ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย